เหลียงและอยากมาดูว่าพวกเขาเป็นอย่างไรหากรู้ว่าอันตรายถึงเพียงนี้หม่อมฉันคงไม่มา
อย่างนั้นหรือเปล่า แปลว่าเจ้ามาดูพวกเฉลยเหลียงสินะ ข้าก็นึกว่าเจ้ามาเพราะจิ้นเอ๋อซะอีก
ไม่ใช่เพคะ องค์ชายทรงคิดมากไป
เจ้านี่ดู ลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน ข้าชักอยากจะรู้ อยากเห็นขึ้นมา แบบนี้ยิ่งทำให้ข้าอยากจะ ขุดให้ลึก
ตรัสเล่นๆเหรอเพคะ
ข้าไม่ได้พูดเล่น ข้าเคยบอกเจ้าแล้ว หากเราพบกันอีก ข้าหวังว่าเจ้าจะให้คำตอบข้า ข้าใคร่รู้ว่าเจ้าคิดอย่างไร
ขอบพระทัยที่ทรงมีพระเมตตา แต่ว่าหม่อมฉันเป็นเพียงสามัญชนไม่อาจเทียบชั้นกับพระองค์ได้
ที่เจ้าปฏิเสธข้าเพราะจิ้นเอ๋อใช่หรือไม่ ข้าเข้าใจ ดูเหมือนว่าจิ้นเอ๋อจะเป็นต่อข้าอยู่ เสด็จพ่อโปรดจิ้นเอ๋อมาก แต่ความได้เปรียบนี้ จะเป็นอุปสรรคต่อเจ้าด้วย เจ้าเคยคิดบ้างหรือไม่ ด้วยสถานะของเจ้า เจ้าจะเป็นพระชายาขององค์ชายเกาหยางได้เหรอ
ในความคิดหม่อมฉันไม่ว่าสตรีนางใดก็ควรได้แต่งงานกับคนที่รัก การแต่งงานไม่ได้มีไว้เพื่อทำข้อตกลงหม่อมฉันสงสัย องค์ชายไม่ได้โปรดหม่อมฉันจากใจจริงสิ่งใดกันแน่ที่พระองค์ทรงประสงค์จากหม่อมฉัน
องค์หญิง อย่าดูถูกตัวเองไปเลย เจ้าจิตใจดีสง่างาม ข้าชอบพอเจ้า ไม่เช่นนั้น ข้าจะทำการนี้ให้เสียเวลาเพื่ออะไรกัน
ความจริงใจไม่อาจเสแสร้งได้ทรงหลอกหม่อมฉันไม่ได้ ไม่ว่าทรงมีเจตนาอะไร เกรงว่าคงต้องทำให้พระองค์ผิดหวัง หวังว่าองค์ชายจะไม่ทูลเรื่องนี้กับท่านพ่อหม่อมฉัน ถึงหม่อมฉันจะไร้พรสวรรค์แต่มีความดื้อรั้น ไม่มีผู้ใดโน้มน้าวหม่อมฉันทำในสิ่งที่ไม่ต้องการหากเรื่องราวบานปลายจนพระนามองค์ชายด่างพร้อยคงไม่เป็นการดี
องค์ชาย ท่าทางหลี่เว่ยหยางไม่ยอมให้พระองค์ทรงหลอกใช้
ความสัมพันธ์ของนางกับทั่วป่าจิ้นยังคลุมเครือ หากนางไม่เข้าข้างข้า ไม่ช้าก็เร็ว นางจะเป็นศัตรู
ให้กระหม่อมหาจังหวะ
ช้าก่อน ในเมื่อข้าหมายตาหมากตัวนี้ จะถอดใจง่ายๆได้ยังไง ยิ่งพอมีเวลา ข้าต้องหาหนทาง บีบให้นางทำตาม
พวกเขาจะกลับคำ
พวกเขาจะกลับคำไหมเนี่ย
เขาว่า
จะกลับคำไหม
อืมใช่
เกาหยาง
เกาหยางไม่ใช่
ดูสิเขามาแล้ว
คงไม่เป็นเช่นนั้นหรอกนะ
ใช่เกาหยางไม่ใช่คนเช่นนี้
ดูสิพวกเขามาแล้ว
ใช่ถูกต้องเลย
ปล่อยพวกเขา
ครับ
จริงเหรอ
เราจะได้ไปจริงเหรอเนี่ย
กลับมาแล้ว
เยี่ยมไปเลย
ได้กลับแล้วเหรอ
ได้ไปจริงแล้ว
เยี่ยมจริงๆเลย
ได้กลับบ้านสักที
เราได้ไปจริงๆแล้ว
เป็นราษฎร
ใช่เกาหยางไม่ได้โกหกเราด้วย
ได้กลับบ้านสักที
กลับบ้านกันได้แล้ว
กลับบ้าน
เย้ ได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านเกิดแล้ว
ไปไปไปกลับกลับ
ขอบคุณครับ
ไปไปกลับบ้านกันกลับบ้านกัน
ลาก่อนลาก่อน
ไปก่อนนะ
ลาก่อนแล้ว
อะไรเนี่ย เฮ้ยหลบแล้วหลบแล้วดู หลบแล้ว
มันยิง
ท่านพ่อหนีไป
ตามเข้าไปตามเข้าไป
ตามเข้าไป
ตามเข้าไป
ไปแล้วไป
ชื่อหยุนนาน ข้าสั่งให้ปล่อยพวกเขาเหตุใดจึงขัดคำสั่งข้าก
ระหม่อมไม่บังอาจขัดคำสั่งองค์ชาย หากแต่ไม่ทราบเรื่องขอประทานอภัยด้วย